สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พาเที่ยวอีกแล้ววันนี้อีกวันหนึ่งของที่ระยองนะจ๊ะ อย่าเบื่อกันก่อน วันนี้ก็จะพาเอ่อล่องเรือหางยาวไปดูบ้านร้างร้อยปีที่หมอปลาเคยออกรายเอ่อรายการเอ่อโทรทัศน์นะจ๊ะ จะได้ไปเห็นของจริงกันวันนี้นะจ๊ะ ค่าเอ่อเรือหางยาวก็คนละประมาณ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นจ้า ช่วงที่ไปนี่ก็น้ำจะลงมากนะจ๊ะ น้ำจะลงมาก น้ำจะเอ่อลดมากเลยตอนนี้ เอ่อภาพที่เห็นนี่ก็คือภาพรายการจากโทรทัศน์ รายการข่าวนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็สภาพก็หักพังเยอะแล้วจ้ะ เพราะว่าไม่มีใครกล้ามาซ่อมมาแซมก็ปล่อยร้างตลอดเวลานะจ๊ะตอนนี้ ต่อจากนั้นเราก็นั่งล่องเรือต่อไปที่คลองแสมผู้นะจ๊ะ คลองคลองแสมผู้ ก็เป็นเอ่อที่ท่องเที่ยวที่ เอ่อเป็นที่รู้จักของชาวไทยเยอะเหมือนกันช่วงนี้นะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้ำลงน้ำแห้งก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ ยังสวยเหมือนเดิม ก็ใครที่มีโอกาสก็อย่าลืมมาแวะเวียนมาชมได้นะจ๊ะ เอ่อคลองแสมผู้จ้า และหลังจากที่เรานั่งล่องเรือแล้วเราก็ขึ้นมาบนบกแล้วก็เดินอยู่ชายป่า เอ่อป่าชายเลน แล้วก็ที่นี่ก็มีศาลศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่เป็นที่เอ่อ เอ่อนิยมกราบไหว้ก็คือศาลเจ้าพ่อแสมผู้ด้วยนะจ๊ะ ศาลนี้เคยออกที่ข่าวเหมือนกันที่ไทยรัฐนะจ๊ะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ก็ไม่เชื่อแต่ก็อย่า ลบหลู่นะจ๊ะ นี่คุณแม่ก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็หัวเราะ เอ่อป่าชายเลนนี่ก็เป็นป่าที่เขียวแล้วก็ชอุ่มพุ่มสวัย บรรยากาศดีมากเลยนะจ๊ะ วิวก็สวย และตรงนี้ก็คือทุ่งโปร่งทองเป็นอีกแหล่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดระยองนะจ๊ะ สวยมากเลยนะจ๊ะ ใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเก็บ ภาพสวยๆเอาไว้นะจ๊ะ ทุ่งโปร่งทองระยองฮิจ้า ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมและให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ